รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ข้าวตราฉัตร บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนรายการระเบียงบุญทุกท่าน พบกันวันนี้เรายังคงมีการสวดมนต์ไหว้พระ มีการปฏิบัติสมาธิภาวนาพร้อมรับฟังธรรมสาระ 3 เรื่องจาก 3 พระอาจารย์ ที่จะทำให้มีความสุขทุกวันเลย เราไปเริ่มกันเลยค่ะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
องค์ไทยพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลนมัน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทาางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยำสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอพระนนน้อม ศิรกาบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน ทรงยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกคำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจะคลอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารทศพล มีคุณอานนท์ อเนจนับลือรา ข้าขอนบหมู่พระสราพบทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ 7-Eleven All Online ห้างใกล้บ้าน
ได้สวดมนต์ไหว้พระแล้วเรามาต่อกันเลยดีกว่ากับการปฏิบัติสมาธิภาวนาพร้อมรับฟังธรรมะจากท่านเจ้าคุณพระเมธีธรรมาจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุกรุงเทพในหัวข้อที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากให้เกิดกับตน สุขทุกวันค่ะ
ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือ นาวาใหญ่ สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการระเบียงบุญทางช่อง3ในวันนี้ อาตมาอยากให้ข้อคิดสั้นๆกับท่านทั้งหลาย ในเรื่องการใช้ชีวิตให้เป็นสุข หรือสุขทุกวัน คนเรานั้นเมื่อเกิดมาแล้ว ทุกคนเหมือนกันหมด คือแสวงหาสุข และก็ วิ่งหนีจากทุกข์ และก็เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันชัดเจนว่า ถ้าเราได้สุข ก็จะทำให้ชีวิตเรา อยู่อย่าง สบาย และก็เป็นที่ชอบเป็นที่ปรารถนา ในทางตรงกันข้ามถ้าชีวิตได้รับทุกข์ก็จะเดือดร้อน ก็จะ ขนขวายเพื่อจะให้ได้ มาซึ่งความสุข โดยไม่รู้ว่าคำว่าสุขและทุกข์ที่แท้จริงนั้น เป็นอย่างไร และพระพุทธศาสนาสอนเรื่องนี้กับเราอย่างไร พุทธองค์ ได้ตรัสกับพวกเราว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง หรือธรรมทั้งหลายนั้นมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นผู้ครอง เพราะฉะนั้น สุขหรือทุกข์ที่มันเกิดขึ้น มันเริ่มต้นมาจาก ใจของเราเป็นใหญ่ ถ้าเรา รู้จักและรู้เท่าทัน ในสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่เป็นทุกข์ และไม่วิ่งหาสุขจนเกินความเป็นจริง ชีวิตจะอยู่ได้อย่างมีความสุข ในทางพุทธศาสนานั้นอกุศลมูล3คือโลภะหรือราคะ โทสะและโมหะเป็นรากเหง้า ของความชั่วทั้งปวง เป็นรากเหง้าของสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง ถ้าเรามีโลภะมาก มีโทสะมาก มีความลุ่มหลงมาก ก็จะทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุข แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมปัจจุบันนี้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆได้อย่างไร คือเราต้องเข้าใจว่า ธรรมชาติของเราเนี่ย เราไม่สามารถจะบังคับอะไรได้ ชีวิตเราไม่มีทางเลย ที่ว่าเราจะบังคับให้ คนนี้ เป็นอย่างที่เราต้องการ เราไม่สามารถที่จะบังคับให้เพื่อนร่วมงาน เป็นอย่างที่เราต้องการเราไม่สามารถที่จะบังคับให้ร่างกายของเราเป็นไปได้อย่างที่เราต้องการ เพราะเมื่อเราเข้าใจ ธรรมชาติอย่างนี้แล้ว เราก็จะเห็นตัวธรรมชาติว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ มันเกิดขึ้น แล้วมันตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป พุทธศาสนาบอกเรื่องเหล่านี้ว่าเป็นไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงเราบังคับอะไรมันไม่ได้ เราจะไปเดือดร้อนอะไรมากก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ ผู้คน จึงแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าสุข โดยเฉพาะการแสวงหาทางด้าน สิ่งที่เรียกว่าเป็นวัตถุ การที่มีวัตถุมาก แล้วมาตอบแทนพวกเรามาก ก็ถือว่าเราเป็นสุข อันนี้มันเป็นสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราว พุทธศาสนาจึงสอนเรื่องสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ที่จิตใจ อยู่ที่เรารู้เท่าทัน ถ้าวันนี้เรารู้เท่าทันว่า ชีวิตของเรา เกิดมาทุกคนเหมือนกันหมด เกิดมาจากเริ่มต้น ไม่ได้มีอะไรติดตัวของเรามาเลย แล้วมาเราแสวงหา เอาในวันข้างหน้า เมื่อได้แล้ว หลายคน ก็ ยึดถือยึดมั่น อาจารย์พุทธทาสจึงให้คำ จำกัดความที่สำคัญที่สุด เรื่องหนึ่งที่พวกเรารู้กันโดยทั่วไปว่า ยึดมั่นในตัวกูของกูคือยึดมั่นในสิ่งที่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเรา สิ่งเหล่านี้เราจะต้องครอบครองสิ่งเหล่านี้เราจะต้องได้ ไม่ว่าคนยากดีมีจน หรือเศรษฐีก็ตามที ถ้าเรายังยึดมั่นแบบนี้ก็เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ขณะเดียวกันพุทธศาสนาก็ไม่ได้สอนว่าให้สละไม่ให้มีไม่ใช่ แต่ว่าต้องรู้เท่าที่เราควรมี ต้องมีเท่าที่เราควรได้ ต้องได้เท่าที่เราควรเป็น ต้องมีสติปัญญา ในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นในการที่เราเป็นชาวพุทธแล้วนับถือพุทธศาสนาก็อยากฝากท่านทั้งหลายว่า หลักสำคัญที่พระองค์ได้สอนไว้คือมัชฌิมาปฏิปทา การเดินทางสายกลาง ทำเท่าที่เราทำได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ปฏิบัติเท่าที่เราปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ แล้วอย่าไปยึดติดอย่าไปยึดมั่น อย่าไป ไขว่คว้าจนเกินเหตุจนเกินความจำเป็นแล้วชีวิต จะเป็นทุกข์ ถ้าท่านรู้จักวางถ้าท่านรู้จักว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติมันเกิดขึ้นมามันก็เป็นอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ เมื่อมันควบคุมมันไม่ได้จะไปยึดมั่นตรงไหน จะไปเอาตรงไหนว่าเป็นของเรา จะไปเอาตรงไหนว่ามันต้องเป็นไปตามที่เราต้องการจะเอาตรงไหนว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นตามความประสงค์ของเราเมื่อเข้าใจธรรมชาติอย่างนี้เราเดินตามทางสายกลางที่พระองค์ได้ ทรงบอกทรงตรัสกับพวกเราไว้ชีวิตก็จะเป็นสุขเป็นสุขทุกวันเป็นสุขทุก ชั่วโมงสุขทุกวินาทีที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ขอเจริญพร
ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับเครื่องดื่มโคคาโคล่า ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่
นอกจากเรื่องสุขทุกวันแล้วเรายังมีแนวทางการดำรงตนบนหลักมงคล38ประการมาฝากทุกท่านอีกด้วยนะคะวันนี้ค่ะจะเป็นข้อที่8โดยท่านเจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรมจังหวัดพังงาว่าด้วยเรื่องการรอบรู้ในศิลปะ ไปตั้งใจศึกษากันเลยนะคะ
ชีวิตดีนั้นต้องมีซึ่งมงคล ช่วยดานดลให้ประสบพบสุขสันต์38 วิธีการทำครบครัน ทุกคืนวันจะสำราญทั้งกายใจ จากนี้ไปใครขอเชิญทุกท่านร่วมพิจารณาหลักมงคล38ประการโดยพร้อมเพรียงกัน
สำหรับมงคลข้อที่ 8 การมีศิลปะ ในการดำเนินชีวิต ตามหลักในทางพระพุทธศาสนา ก็คือ การดำเนินชีวิตด้วยการมี การไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณาโดยแยบคายตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา การไตร่ตรองใคร่ครวญให้แยบคายดังนี้เนี่ยก็มีหลัก ในการที่จะต้องใช้ศิลปะในการดำเนินชีวิต ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักการของเหตุและผล หลักการของเหตุและผลเป็นหลักการที่สำคัญ ที่บุคคลจะต้องนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ให้ถูกต้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปกับสภาวะการต่างๆ อย่างแรกสุดเนี่ยศิลปะในการดำเนินชีวิตก็คือการรู้จักตน รู้จักตัวเอง ว่าตนเองนี่เป็นใครมีบทบาทมีหน้าที่ที่พึงแก่การปฏิบัติอย่างไร เมื่อรู้จักตนแล้วก็ต้องรู้จักบุคคลอื่น เพราะบุคคลอื่นที่ตนเกี่ยวข้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนั้น มีความต้องการอย่างไร มีหน้าที่หรือมีบทบาทอย่างไรที่จะต้องเกี่ยวข้องมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ประการต่อมาต้องรู้จักกิจการ กิจการที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ ว่าเป็นไปเพื่ออะไร และตนจะต้องทำบทบาทหน้าที่ของตนอย่างผู้ที่มีศิลปะในการดำเนินชีวิตอย่างไร นอกจากนั้นก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของเวลา เรื่องของโอกาส เรื่องของสถานที่ เพื่อให้คนผู้ดำเนินชีวิต อย่างมีศิลปะเนี่ย บังเกิดความงามเกิดขึ้นแก่ตน ในการที่จะต้องทำหน้าที่เหมือนที่คนโบราณได้บอกว่าคนเราเกิดมาเรามีหน้าอยู่3หน้าที่จะต้องดูแลรักษาให้ดี หน้าที่1คือหน้านอก หน้าที่2คือหน้าใน หน้าที่3คือหน้าที่ หน้านอกต้อง ให้บ่งบอกซึ่งความงาม หน้าในต้องดูแลรักษาให้บ่งบอกซึ่งความดี หน้าที่ ต้องให้บ่งบอกซึ่งความสามารถที่เกิดขึ้นจากบุคคลนั้นๆ เพราะการดำเนินชีวิตอย่างมีศิลปะที่สุดก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จภายใต้หลักการของเหตุและผลด้วยการดูแลรักษาตนให้ถูกต้องตามวิถีหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ปรากฏอยู่ในมงคลข้อที่8คือการมีศิลปะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชอบทุกสาระที่รายการระเบียงบุญมอบให้นะคะ เช้าวันอาทิตย์หน้าปรางรัตน์จะกลับมาร่วมบุญใหม่เพราะวันนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะด้วยโลกทรรศน์ธรรมทัศน์ที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ท่านทั้งหลาย โลกใบนี้มีทั้งคำสรรเสริญคำนินทา จะต้องวิเคราะห์พิจารณาจากปากคนอื่นและปากของเรา ปากของคนบางคนสรรเสริญคนเลว คนชั่วว่าเป็นคนดี เหมือนแต่งตัวผีให้เป็นเทวดา ปากแบบนี้เรียกว่าอาสัตตระบัดความเป็นจริง เป็นเวรกรรม ปากของคนบางคนแสดงความชั่วให้คนชั่วและคนทั้งหลายเห็นผลเลวร้ายของความชั่ว ปากแบบนี้เรียกว่าสัจธรรม เป็นกุศลกรรม ปากของคนบางคนตำหนิคนดี ทำลายคนดีด้วยความอิจฉาริษยาอาฆาตทำให้คนมองคนดีว่าเป็นคนเลวปากแบบนี้เรียกว่าอสัตย์ระบัดความเป็นจริงเป็นเวรกรรมปากของคนบางคนสรรเสริญความดีของคนดีให้ประจักษ์ทำคนดีให้เป็นเทวดาปากแบบนี้เรียกว่าสัจธรรมเป็นกุศลกรรมปากของเราและปากของคนอื่นจะต้องตระหนักเสมอว่าพูดด้วยปากของตนให้คนศรัทธาเขียนด้วยปากกาให้คนเคารพนับถือนี่เรียกว่าการบริหารปากในการสรรเสริญนินทา
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล